สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่นเกม chicken gun นะครับ โอเควันนี้มาเล่นเกม chicken gun นะครับ เกมมีคนขอให้มาอัดคลิปนะครับ ไอทหารรัสเซียขอให้อัดคลิป เรา อัดคลิปอยู่ วันนี้ผมมา โอเค วันนี้เราจะมาเล่น chicken gun นะครับ มาเล่น chicken gun ใน map เด็กไทยนะครับ มาเล่นใน map เด็กไทยนะครับ วันนี้จะมีการเกรียนด้วยโอเค เกรียน เกรียนด้วย Siren Head ดีกว่า นี่เป็นการ เล่นนะ เพื่อเป็นการให้ความสนุกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานแล้วครับ เรียนให้ใส่วิธีทหารรัสเซีย โอ้โหเพื่อนกูเดี๋ยว นี่ มา อย่างเงี้ยหน่อยแล้วเนี่ยไอเด็กไทย มันไม่เห็นหรอกว่ากูก็ถ่ายคลิป ไอเด็กไทยมันเป็นโป้เหรอ นี่แน่ เค ทหารจีนเนี่ยเหรอ นี่มันเครื่องบินนายใช่ไหม โอ้ได้แหมละมอใช่ไหม นี่ นี่เนี่ยนี่ฮ่าฮ่า ครับ ผมขอไปก่อนนะครับ เข้าไปตุ้มตุ้มไปก่อนนะครับผมขอไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่เกมนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคนนะครับหนีนะครับไปก่อนนะครับไอ้ที่โง่ โอ้ นั่นไง ตัวมัน ไม่ อัด RPG ไปอัดซะ RPG กูไปอัด RPG ไปอัดไหม บ๊ายบายนะเพื่อน อะไรเพื่อนโอ้แกมาอัดคลิปฆ่าคนโอเคกด ออกไปดีกว่า โฆษณาเฮียมึงให้กูไปตบหน้ามึงในชาติหน้ามึง เข้ามาเข้า โอเค สงสัยต้องนี้อีกแล้ว เทมาแล้ว มาเข้าเซิร์ฟเด็กไทย เคเด็กไทยใช่ไหม เคไปเลยเจ้าผู้หญิงน้อย บ๊ายบายแล้ว ไปนะ ไปก่อน โอเคเฮ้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 ไปก่อนจ้าไปก่อนจ้า ไปเกิดมาไอ้พวกโง่มึงไม่รู้ทีมาอยู่ใต้นี้เถอะ ยังไม่รู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ เคมันทำอะไร ต้องเอาตัวเด็กไทยอ๋อมันยังไม่สนใจกู ไปเลยเจ้าไก่ อ้าวสดักยอมให้ขี่ละ ไปเลยเจ้าไก่ ไปเลยเจ้าไก่ มองไม่เห็นเลย โอ้ ไปเลยไปเลยเจ้าไก่ ไปเลย เจอแล้วมีเด็กไฟ ไปเลยเจ้าไก่ ไปเลย วันนี้จะมาเกรียนเซิร์ฟคนอังกฤษบ้างนะครับ แต่ผมจะเกรียนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็มาพัง map เราอีกครับเออว่ะมีคนมาพังเยอะมากผมจำได้อยู่ ไม่ต้องสนใจหาอะไรละ เอ้ย เปิดมาก็เจอไข่เลยไข่กับไข่อะไรเปิดก่อนก็ต้องไก่สิไม่ใช่ไข่ไข่ เออ ไปเลยเจ้าไก่ ไปเลย นี่ไงไปเลยเจ้าไก่ ไปเลย เกรียนเกิน พังของพังของ โอเคพังของพังของพังของ พังไป พวกแกคือว่าโง่เองมาพังของของเรา พวกแกคือพวกเด็กโง่ แกต้องจบชีวิตแล้วล่ะไอ้ไก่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  บ๊ายบาย ไก่ตัวนี้ ดาคนดูดฮาร์ลิฟเดอะเกม ไปเซิร์ฟแบนแบนดีกว่า ไปเซิร์ฟแบนแบน ไปเซิร์ฟการ์ดให้น้องแบนแบน โอเคงั้นเราก็จะต้องปลอมตัวนะ เราก็จะต้องปลอมตัว สติงเกอร์ฟลิน เราก็จะต้องปลอมตัว ใช่แล้ว แล้วก็พาไปเกียน เราไม่ได้เกียนมานานแล้ว รอแต่งตัวเป็นมือนะครับเดี๋ยวก็เจอครับว่าตัวผมจะเป็นยังไงครับคอยดูกันครับเรียบร้อยฮะไปเลยครับ เบน ตอนนี้น้ำมันเบน เราจะเลือกแต่แมป มันเบน สามดีกว่า โอ้ว่าไงเพื่อนมีคนมาแย่งซีนกูใช่ไหมเชียร์มึงไป แต่ ตาย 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 ไม่ไหวนะเพื่อน ถึงเวลาการเกียนได้เริ่มขึ้นเรียบร้อยเอะเอะ มอมมี่โอ้ อลังการดีนี่นะแต่กูไม่สนใจซิงเกิลฟลินหรอกฟลิน โอเคไปเซิร์ฟ USA มันจะมี map แบนๆก็เยอะ ใช่การที่เขามันแบนสร้างมาจากประเทศแคนาดา จริงหรือเปล่าวะ หรือจาก USA นี่แหละ โอ้ยกูเข้าผิด map เบสกูเกลียดมึง เบน หาที่น้องแมนแมนแชมป์ตัวชู ไปดีกว่า เข้ามาแล้วฮะ อ๋อไอหอยทากก็โดด ไอบลูมึงมานี่ เม็กซิโก ตัวเฮียอะไรวะ ไม่สิมันต้องตัวใหญ่มาก โอ้ my god ตัวใหญ่ เด เอาเจ้าบลูมันทำอะไรน่ะไหน ปืนเป็นไรเนี่ย ไอ โอเคเอาปืนนี้แหละ โอเค วันนี้เราจะไม่ทำร้ายเซิร์ฟนี้ เอามือมึงเป็นอะไรอยากรู้นี่ไหม เอา ดูดีนะฮะ ดูนะฮะ ไปนะฮะ โอเค แต่งตัวเป็นเหมือนเดิม เรียบร้อยฮะ เข้ามาตรงนี้ ไปเซิร์ฟไทยเหมือนเดิม คนไทย ไปรีบโหลดเร็วรีบโอเค อ้าว แต่พวกโง่พวกนี้เหรอ อ๋อ อ้าวมันเป็นคนไทยนี่นะ โอ้ยกูดูไปได้สมองเนี่ยทำไมมันไม่จำเรื่องอะไรเลย คนไทย คนไทย เฮ้ย ลองสิ ไอ้เฮียนี่ โอเคไม่มี คนไทย โอเคงั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะมาเอ้ยลืมไป เด็กไทย โอ้ ตรงนี้ใหม่อีกละ โอเคนะเดี๋ยววันสงกรานต์ผมจะใส่หัวปลาเขียวให้ทุกคนดูนะครับ ใช่ถ้าใครอยู่จังหวัดชัยภูมิก็บอกผมเลยนะครับ ใช่เพราะว่าที่นั่นจะมีผมอยู่ครับแล้วผมจะใส่หมวกปลาเขียวครับ ง่ายโอ้โหแบบนี้มีคนเข้ามาเยอะมาก เฮีย งานแบบสวนสนุกทำไม่ถึงเลย ฮะ ทำไม ไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วหรือ ไปซะ สม อ้าวโดนกับดัก มาขี่ไก่ดีกว่า ไปเลยเจ้าไก่เอ้ย ไปเลยเจ้าไก่ พุ่งไปพุ่ง ไปเลยเจ้าไก่ มันน่าจะมี แต่ว่าตรงนี้จะมีคนเยอะมาก มาถึงแล้ว ขออยู่ด้วยนะ โอเค เรามาทำการเศษ ที่ท่อมาริโอนี้แล้วกันเพราะว่ามันคือบ้านเรา ถ้ามันไอท่อมาริโอนี้มันสามารถได้ไปได้ทุกที่วันอาทิตย์ผมจะไม่ว่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไปดูหนังมาริโอหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าผมไปดูหนังมาริโอ หรือผมจะได้ไปดูหนังมาริโอหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปดูหนังมาริโอไหมเนี่ยวันอาทิตย์ผมน่าจะไม่ว่างนะครับ เพราะว่า น่าจะติดไปดูหนังมาริโอแต่บางวันแต่บางครั้งอาจจะว่างนะ ถ้าไปดูหนังผมก็ว่างอยู่ดีไม่ต้องห่วงครับไปเจอคลิปที่มันเป็นไก่บินแล้วก็นั่นได้ โอเค ถึงเวลาเกรียนคนไทยของจริงแล้ว ไม่ถึงเวลาแกล้งแล้ว ไปเลยเจ้า Siren Head Siren Head นายลงไปเลยเพื่อน Too many item ไม่ไม่ แพรคือใครวะ ยิม ยิม หัวหน้าทหารไทย เจ้าไม้หัวหน้าทหาร ไม่ใช่นะ ไอ้ทีนะมันเป็นสปอนเซอร์ โอเคสงสัย ทหารทีน่าจะทำ ราชา แน่ การคนไทยเราต้องสู้ หัวหน้าทหาร